ใจผมอยากซอยบ่ผมอยากอยากซอยสัจจะคนเลี้ยงคนเคยเลี้ยงมา
เอออยากช่วย คันมันเข้าบ่ได้ก็สงสารช้าง
แม่นครับนี่ตูนมันก็คือเฮาก็บ่อยากให้ทั้งคนทั้งช้างมีเกิดการบาดเจ็บหลายกว่านี้นะครับ
อืม เออ
ครับ
ก็คือให้ไปเอามาฝึกอยู่บ้านเรา
ครับ
บ่อยู่เลย
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้ผม
ไปเลี้ยงคืน
ครับ ประมาณนั้น
เออ
อยากให้ไปเลี้ยงคืนผมก็เลยว่าโอ้ไปบ่ได้หรอก
ควาญก็พยายามเข้าแล้ว เขาเขาเขาต้องสุดจริง
พยายามเขา
ๆ แหละ เขาถึงโทรมาหาเรา
ครับสุดสุดสุด
เขาเขาขนาดเขาโทรมาง้อเนี่ยก็คือ
สุดอีหลีครับ จนจนได้ยิงยา
เออ จักเทื่อล่ะ
ยิงยาสองเทื่อ
สองเทื่อแล้ว
ครับ
มาแล้วครับผมสติกเกอร์น้องบัวบาน เป็นสติกเกอร์สั่งตัดนะครับผม สองมิติครับ ทนทาน ไม่ลอกง่าย สีไม่จืด หนึ่งชิ้น เก้าสิบเก้า บาท สองชิ้นขึ้นไป ฟรีค่าจัดส่ง ถ้าได้สนใจ แอดไลน์เลยนะครับผม
เขาให้ออกหมดชุดไงคือตอนที่ผมออกมา อ๋อ ให้ออกหมดชุด ว่าเออจะหาควานช้างชุดใหม่มามาเลี้ยงทีนี้บัดบัดนี้หามามาใหม่ไปสามสามสี่เจ้าแล้วบ่มีไผเอาได้พอคนเลยบัดนี้ไล่ไล่เฮ็ดถึงพระไล่เฮ็ดถึงคนเลี้ยงนั่นน่ะบ่มีผู้ใดหารก็ไปโยนหญ้าบัดนี้สร้างคือปอกเพิ่นบ่ให้ใส่อะนะ
อืม เออ
บ่ให้ใส่ปอกบัดนี้มะเขาสิไปโยนหญ้ามันก็แล่นใส่โซ่สินทำมันสองนิ้วเนาะ
บ่อยู่เลย
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้ผม
ไปเลี้ยงคืน
ครับ ประมาณนั้น
เออ
อยากให้ไปเลี้ยงคืนผมก็เลยว่าโอ้ไปบ่ได้หรอก
อันนี้ควานปาล์มโดน
คือมัน สร้างมันเปลี่ยนลายมา
อ่า เขาเรียกว่า
เรียกตัวกลับ
ทาบทาม นะครับ ทาบทามเรียกตัวกลับ
คือ
ครับ ให้ไปเลี้ยงช้างอยู่ที่เดิม ครับปาล์ม
บ่เอาไผนะ
ปาล์มเดินมาบอกพี่ เขาให้ผมไปเลี้ยงช้างที่เดิม ฮะ ปาล์มก็ขึ้นอยู่กับน้องนะครับ น้องก็ดี ดีนะครับ น้องมา มา มาบอก มาบอกน้องมาอะไร
คือ ตอนนี้เขาอยากให้ย้ายย้ายหลัก
อืม
ถ้าบ่ซั่นดีบ่ดีเขาอาจสิเอามาให้ผมมาอยู่นี่นำเลยคือ
ใส่
มาอยู่นี่อยู่นำเฮานี่ล่ะแต่ว่าช้างมันบ่เอาไผอีหลีช้างตัวนี้ผมบอกไว้เลย
โอ้ย คือสิดีแท้ตัวนี้
คือเขาเขา
อุ้ย อ้ายก็ อ้ายก็ได้ช้างฟรีตัวหนึ่งตัวคั่น
บ่คือเขาสิเอามาเข้าโรงเรียนใหม่แต่ผมบ่เข้าโรงเรียนใหม่เพราะว่าช้างตัวนี้กว่าผมสิจับได้
อืม มัน มันเอาแต่ตัว
ครับเอาแต่เอาแต่ผมคือเพิ่งมาสร้างและไปหาผมไปเล่นนำผมไปขอขี่ผมก็ให้ขี่นะแต่ว่าเผลอเผลอบ่ได้เพราะเผลอปุ๊บ
เออ อืม แล่นไปอุ้มใหม่เลย
ครับแล่นตำกกไม้
เออ
แล้วแต่ก็คือยังว่าเนาะมันมันถูกโฉลกกันเนาะ
เออ
เฮาเลี้ยงมาไปเป็นคนไปซื้อไปขนมานะ
เออ
จับมันมาตั้งแต่มื้อแรกจน
เพราะว่า คันโตบ่กลับมา ก็เอามาฝึกให้ใหม่
ครับ
อืม หมายความว่าเราไปขนมาเนี่ย
เขาสิขนมาให้
ขนมาให้อยู่บ้านเรา
ครับ
เอามาเลี้ยงอยู่บ้านเราก่อน
แม่นครับก็คือ
อืม ให้โตไปจับมา
แม่นเอาขึ้นรถให้อิหยังให้
คือตอนคือตอนนี้จับบ่ได้เลย
บ่มีบ่เอาไผเลยครับ
อืม
แต่ว่าพระเพิ่นเข้าไปเอาพาอั่น เพิ่นเพิ่นก็เข้าได้ทั้งเที่
ทอ้าว แล้วควาญน่ะ
ยว
ควาญน่ะ
คือมะนั่นล่ะสิเข้าไปเอาแต่ว่า
เออ เอาบ่ได้
มะเขาเอาบ่ได้แต่ว่าพระอาจารย์น่ะเพิ่นไปยืนบังให้
อืม
บัดนี้มันก็บ่เฮ็ดหยังเนาะ
แล้วมัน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 บ่เฮ็ดพระอาจารย์
บ่เฮ็ดพระอาจารย์
อ้าว
แต่ว่าเฮ็ดมะ
คือแปลกแท้ อ้าว คือเป็นจั่งซั้น
ครับเฮ็ดมะก็จั่งว่าล่ะเพิ่นก็ย้านโดนๆไปย้านมันเสียนิสัยเตลิดเฮ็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 ดเพิ่นนำหั้นนะครับประมาณนั้นนะก็คือมันเคยได้เฮ็ดเฮ็ดเที่ยหนึ่งเที่ยสองเที่ยสามมันสิต้องมีเที่ยสี่เที่ยห้า
อ๋อ มัน มันก็ เออ มันก็ต้องมีเทื่อสี่เทื่อห้า
ครับ
มันก็ต้องมี อั่น ตลอดไป
แม่นครับก็คือมื้อจั่งที่ผมออกมื้อมื้อผมออกมาเนาะเพิ่นเพิ่นให้ผูกอยู่โรงช้างเลยเพิ่นบ่ให้เอามาผูกข้างนอกมื้อที่ผมออกก็ช้างก็แทงโรงช้างมุ่นเบิดครับเหล็กอิหยังมุ่นเบิดเลยตัวของผมเดะตัวเดียว
เออ เออ อืม อา ตัวเดียว
ครับ
อ้าว ที่เหลือเขาจับ เขาจับได้เบิด
เขาจับได้เบิดครับ
มะใหม่น่ะ
แม่นครับ
แต่ว่าไอ้ตัวนี้บ่ได้
ได้เบิด บ่บ่เอาไผเลยครับ
อือ แสดงว่าเขาลองลองลองมาโดนแล้ว
คือ แม่นครับคืออ่าเทิงบ้านบ้านพิมานก็อยู่หั้นนำผู้หนึ่งคนบ้านเราก็อยู่หั้นนำผู้หนึ่ง
เออ เออ
ครับก็คือบ่เอาไผแล้วคือช้างก็คือเสียนิสัยเบิดแล้วก็คือต้องเข้าโรงเรียนเลย
แล้วเขาว่าจั่งใดเขาว่าคันซั้น คันซั้นนี่
เพิ่นขอพิจารณาเบิ่งก่อนเพิ่นว่าครับขอพิจารณาเบิ่งก่อนขอปรึกษากันก่อน
อ๋อ เออ
คือใจเขาก็บ่อยากให้เอาเข้าโรงเรียนดอกเพิ่นว่าน่ะครับคือถ้ามันจำเป็นอีหลีเขาก็ต้องได้เอามาครับ
อืม ต้องเอามา ถ้าเป็นจั่งซี้นะ ถ้าเป็นจั่งซี้ก็ต้องเอามาก่อน เอามาแล้วให้ตัวฝึกให้ควาญที่ว่าเขาสิเลี้ยงอะ
แม่นครับคือ
เออ
ผมผมสิหาควาญให้เขา
เออ
แต่ถ้าเพิ่นบ่อยากให้ผมหาให้เพิ่นหามาผมสิพาเข้าพระนี่ช้างตัวนี้คันรู้จักวิธีการเข้าเอาง่ายครับเอาง่ายแรงช้างสินิสัยคือแซมสันเลยครับ
เออ เออ อืม อืม
ตีก็บ่ได้
อืม เตลิด
ตัวนั้นนี่คันตีปึ๊บนี่
เตลิดเลย
ครับกับผู้ใดนั่งไกวขาลงจั่งซี้นี่ดึงดึงลงเลยครับครับแม่นครับ
เออ จับดึงเลย อืม
แต่ถ้าเราขี่ลึงๆไปอิหยังเรื่อยๆนั่งท่าใดนอนนอนให้มันย่างเล่นก็ได้
อืม
ว่าหั้นน่ะเมียผมจนร้องไห้แต่กี้มันบ่แม่นจั่งซี้ช้างตัวนี้
ร้องไห้หยัง คิดคิดฮอดมันน่ะ
คือ ครับประวัติประวัติมันก็
เออ
ทางภาคเหนือเขารู้ดีครับพลายซูเปอร์แมน
อ๋อ
ครับแถวบ้านเราเขาก็รู้คือคนแถวบ้านเราเขาไปเบิ่งไปเบิ่งหลายเจ้าแล้วเขาก็บ่เอา
อืม
ครับช้างตัวนี้ก็ศพหนึ่งช้างนำกันสองตัวรึสามตัวนี่ครับถ้าจำบ่ผิดมื้อเดียวกันเลยครับ
<chuckles> <chuckles> โต เขา เขาว่าให้โตเนี่ย คือ หนึ่ง ให้กลับไปเลี้ยงคืน
ครับแต่ว่าผมปฏิเสธ
ปฏิเสธ
ครับ
สอง นี่ก็คือให้เอา โตก็เลยเสนอว่าให้เอามาฝึกอยู่นี่
ครับ
อืม เอามาอยู่บ้านเรา
ถ้าอยาก ให้มีคนเลี้ยงได้
เออ
ผมก็เลยว่าถ้าอยากให้มีคนเลี้ยงได้ก็คือใจผมอยากช่วยบ่ผมอยากอยากช่วยสัจจะคนเลี้ยงคนเคยเลี้ยงมา
เอออยากช่วย คันมันเข้าบ่ได้ก็สงสารช้าง
แม่นครับอีโตนมันก็คือเราก็บ่อยากให้ทั้งคนทั้งช้างมีเกิดการบาดเจ็บหลายกว่านี้นะครับ
อืม เออ
ครับ
ก็คือให้ไปเอามาฝึกอยู่บ้านเรา
ครับคือ เพิ่นว่าเพิ่นขอพิจารณาเบิ่งก่อน
ตอนนี้ ตอนนี้มันมัน มันมันก็ยังสามารถ
ถ้าเพิ่นสิเอามาจั่งใดเพิ่นก็สิโทรหา
เออ
ครับ
อือก็ก็
เรื่องค่ารถค่าหยังเพิ่นก็หามาให้ครับ
ขึ้นขึ้นอยู่กับทาง ทางเจ้าของช้างนะครับว่า จะ จะทำยังไงต่อนะครับจะ
อือโคนงาส่ำกันเลย แต่ว่างาเขาสิอุ้มบาตร
จะเอามาให้เราฝึกให้หรือเปล่านะ แล้ว ทางเราก็ยินดีนะครับ ยินดี เพราะว่าถึงจะเสียเวลา ถึงจะเสียอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าอยากให้ช้างเขาได้มีควาญ อยากให้ช้างเขาได้อยู่ดี ๆ ถ้าเป็นอย่างงี้เนี่ยก็ รบ รบกันอยู่เรื่อย ๆ ครับ ตีกันอยู่เรื่อย ๆ พี่น้อง ใส่กันอยู่เรื่อย ๆ ควาญก็พยายามเข้าแล้ว เขาเขาเขาต้องสุดจริง
พยายามเข้า
ๆ แหละ เขาถึงโทรมาหาเรา
ครับ สุด สุด สุดสุดอีหลีครับ
เขาเขาขนาดเขาโทรมาง้อเนี่ยก็คือ
จนจนได้ยิงยา
เออ จักเทื่อล่ะ
ยิงยาสองเทื่อ
สอง เทื่อแล้ว Oh my god
คือเอาออก เอาออกไปได้อยู่ เอาออกไปกินอาหารได้
อืม
แต่ว่าตอนเอากลับ
เออ
เอากลับบ่ได้
อ๋อ เป็นอย่างงั้น
ก็คือ
มันไม่ยอมรับควาญ
แม่นครับ บ่เอา
บ่เอาควาญ
มันสิมีช่วงหม้องมันเฮ็ดก็คือช่วงสะพานย่างข้ามน้ำ
เออ อะ
พอสะพานปึ๊บนี่ฮอดกลางสะพานช้างตัวนี้นี่สิฟัด เทิงฟัดเทิงกระตึกเบ็ด
เออ
ครบเซตเลยครับ
เออ ครบเซตเลย
ดึงขา
ดึงขา
ครับ
อ๋อ เอาทุกอย่างเลย
ช้างบ่สูงดอกครับ ช้างส่ำ ส่ำแม่นี่แหละครับอ้วนส่ำกันเลย
ส่ำเจ๊ไพแหล้ว อืม ก็ประมาณเจ๊ไพแหละ
ครับ
โอ้ พี่น้อง ปวดหัวแทนเลย
ปวดหัว ผมก็ไปบ่เป็นนำแล้วว่างั้นก็ได้
เออ ก็เข้าใจเจ้าปาน ปานก็คิดถึง เคยเลี้ยงเนาะ เคยเลี้ยง เคยอยู่นำกัน ก็ผูกพันนำเขาเดะ เออ ก็ผูกพันนำเขา หาน้องก็ต้องคิดหน้าคิดหลังอีกนะครับ ออกมาได้จักเดือนล่ะ สอง
สองเดือนกว่า
สอง เดือนกว่า <laughs> เล่นเฮียนน้อย <chuckles> อืม
ซอยย่อยใหม่ๆนำ
นี่เขาเรียกว่าเล่น
ซอยย่อยได้สองอาทิตย์
เล่น เล่นบ้านน้อยอยู่ตอนนี้ <chuckles> เล่นเฮียนน้อยอยู่ อา ครับ ก็ ครับ ยินดีนะครับผม ยินดีเอามาฝึกนะครับ เพราะว่าคือถ้าน้องบอกว่าไปเลี้ยงนะครับ เราก็ห้ามน้องไม่ได้ แต่อันนี้น้องเขาบอกว่า บ่ไป อยู่กับไอ้แซม พ
คีรับ
่น้อง อยู่กับไอ้แซม
มันคือหลุโตนช้างครับเราเลี้ยงมันแล้วอิหยังมันแล้ว
เออ ตัวช้าง
คือบ่อยาก
อืม
บ่อยากเปลี่ยน
เออ บ่อยากเปลี่ยน
ครับ
ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ นะครับ ไป ๆ มา ๆ มันก็งงตั่วคนเดี๋ยวนี้ <chuckles>
แม่นอยู่ครับ
เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มา
คือเราก็ต้องเข้าใจ
เออ
ทั้งสองฝั่ง คือเจ้าของช้าง
เออ เออ
กับช้างนำ
แม่น
ครับ ก็ต้องเข้าใจสองฝั่งครับ
อืม
ช้างก็คือเปลี่ยนหลายมาหลายก็สับสน หลายครูหลายอาจารย์หลายจักสิฟังไผครับ
เออ ให้เขาเอามาให้เราเลี้ยงเลย
ครับผม
<chuckles> บอกว่าหลวงพ่อเอา
ประมาณนั้นแต่ถ้าคันหามาบ่ได้อีหลีเพิ่นก็สิ
เออ
อาจสิได้อันนี้ครับ แต่ว่าช้างตัวนี้ดี ผมบอกไว้เลยคันคือเข้าถึงแล้วปึ๊บ
เออ
จั่งแฟนผมก็จูงเล่นอ้อมวัดลูกผมก็ขี่เล่นอิหยังเล่นได้
เอออยู่ไหน อืม
ครับก็คือ
มันหักมันหักมันเลือกคน
แม่นครับเมียผมผูกเปลนอนนอนอยู่ใต้ง่ามันก็ยืนโยกยืนรับแขกครับยืนโยก
เออเลือก เออ เออ อ่ะโอเคโอเค
แต่บ่มีปฏิกิริยาที่ว่าสิเฮ็ดหยังเพราะว่า
เดี๋ยว เป็นยังไงก็ต้องรอดูพี่น้อง
ครับ
รอดูตอนต่อไปแต่เราก็ยินดีนะครับผมยินดีที่จะนะครับนำมาเลี้ยงแล้วก็ฝึกให้เพื่อให้ควานใหม่เขาเข้าจำได้ นะครับไม่ได้กีดกันอะไร นะครับ ก็ค่อยๆแก้เกมกันไป